พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายครับพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่ 7 กันยายนพุทธศักราช 2568 แล้วนั้นบัดนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้เลือกสรรผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินสืบต่อไปแล้วอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 158 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรีซึ่งผมจะไล่รายชื่อเฉพาะบางท่านเท่านั้นนะครับพี่น้องที่รักทั้งหลายอย่างเช่นนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายโสพลสารัมรองนายกรัฐมนตรีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและนายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ประกาศณวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2568 เป็นปีที่ 10 ในรัชกาลปัจจุบันแล้วครับเอาแค่นี้กันก่อนพอหอมปากหอมคอกันนะครับพี่น้องที่รักทั้งหลายของผมเอาเป็นว่าขณะนี้ประเทศไทยได้คณะรัฐมนตรีอนุทินหนึ่งมาเรียบร้อยแล้วและพร้อมบริหารประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าแค่รอให้คณะรัฐมนตรีอนุทินหนึ่งเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนเท่านั้นเองแหละครับซึ่งในขณะนี้ทางทำเนียบรัฐบาลก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่เพื่อรอต้อนรับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายอาคารสถานที่ทำเนียบรัฐบาลก็ได้นำป้ายตำแหน่งมาติดบริเวณที่จอดรถประจำตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกันแล้วนอกจากนั้นก็มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มันสวยงามกันอีกด้วยครับเพื่อรอต้อนรับนายกรัฐมนตรีคนใหม่และคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นั่นเองครับพี่น้อง